สวัสดีค่ะ Morning ปามโก จะบอกว่า เสียงไม่ไหวแล้ว คือไม่สบายแน่ๆ แต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องอดทนอ่ะ เพราะว่า นานๆจะรับงานข้างนอกสักทีเนาะอืม ฝนตกนะคะ พัทยาเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหยดน้ำตกจริงๆ ฝนตกหน้าหนาว ตกเดือนพฤศจิก ปกติแพ้อากาศด้วยค่ะ แล้วก็ นอน ห้องก็หนาวแบบว่าแอร์มันปรับ คือปรับแล้ว แล้วพอตอนช่วงที่เราหลับลึกๆเนี่ย เรา เราก็ไม่ไม่รู้เท่าไหร่ว่ามันหนาวอะค่ะ อยากกลับบ้านคิดถึงน้องเนี่ย เพิ่งเพิ่งตื่นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นเลย เพียงขอให้ตื่นกันบ่ายๆนะคะ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมาย ดำแล้วอ่ะ มาวันเดียวเอง ดำหรือแดงเนี่ย ตอนนี้แบบประมาณว่าช่วงที่กำลังโดนเผาอะนะคะ มารถคนละคันกับ ลูกค้า ลูกค้ามารถตู้กัน แล้วก็ เดี๋ยวคงไม่รอให้แม่บ้านมาเก็บมาเก็บของนะคะ ก็คงแบบ อืม เดี๋ยวโฟกล้างจานก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมื้อเช้าไม่มีจานกินข้าวกัน เมื่อคืนนี้กินข้าวดึกมาก ทักทายแค่นี้เนาะ เดี๋ยว ไปล้างจานแหละ <laughs> ไม่อยากรอแม่บ้านอะแม่บ้านของที่นี่มาเที่ยงสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวพรุ่งแต่พรุ่งนี้คงไม่รอ เพราะว่าเราเช็คเราออกละ เราเช็คเอาท์ออกละ ถ้ามีบ้านอย่างนี้คงดีนะเนี่ย แต่เป็น บ้านคนอื่นเป็นรีสอร์ทอย่างนี้ไม่ชอบ <laughs> บ๊ายบายค่ะ